ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 แรม 12 ค่ำ เดือน 8 ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้จะเคลียร์งานที่ค้างๆและปวดหัวมานานได้สำเร็จ คุณทำงานสบายขึ้น และมีเวลาในการคิดไตร่ตรอง หรือวางแผนงานใหม่ๆมากขึ้น การค้าขายเรื่อยๆ ไม่ยุ่งยาก งานรับจ้างทั่วไปก็ดูเหมือนจะขาดความกระตือรือร้นไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นวันสบายๆในเรื่องงานค่ะ การเงิน คุณคล่องแคล่วในการหมุนเงิน การหาเงินก็โดดเด่น มีประสิทธิภาพ ทำให้มีเงินเข้ามาก ระวังความฟุ่มเฟือยจากความใจใหญ่ของคุณไว้ด้วยนะคะ คุณหาเงินง่าย ใช้เงินมาก ปัญหาการเงินที่มีเริ่มคลี่คลายไปอีกเปราะ ความรักและครอบครัว โชคทางด้านความรักของคุณโดดเด่นในวันนี้ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจใครอย่างจริงจัง ถึงจะมีคนมาขายขนมจีบคุณมากมาย แต่คุณก็ยังคงหว่านเสน่ห์ต่อไป ไม่คิดจะหยุดอยู่ที่ใคร คนรัก คู่ครอง จะมีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน มีความสุขร่วมกันดีค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น และอยากจะทำให้สำเร็จโดยเร็ว ความคาดหวังในงานของคุณค่อนข้างสูง แต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ งานที่เกี่ยวกับการเสี่ยงค่อนข้างอันตราย จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ การเงิน คุณขยัน อดออม เก็บเล็กผสมน้อย ไม่ฟุ่มเฟือย แถมยังมีโชคทางด้านการเงิน ผู้ใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลือ วันนี้การเงินไม่มีปัญหา และโชคลาภเล็กๆน้อยๆ จะทำให้คุณยิ้มได้บ้าง เก็งกำไรในหุ้นมักจะสมหวัง หากคุณไม่ปล่อยให้ใจโลภจนเกินไป ความรักและครอบครัว คนโสดวันนี้ให้ระวังเรื่องการเข้าไปเป็นมือที่สามจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาสนใจและตามตื้อคุณจนคุณจะใจอ่อนได้ การหักห้ามใจไม่ทำผิดศีลธรรมเป็นเรื่องที่ท้าทายคุณพอสมควร ส่วนคนมีครอบครัวแล้วก็ระวังความซุกซนที่จะทำให้มีเรื่องฉาวที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องชู้สาวได้ค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล 4:31 น.ถึง 6 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณใช้เงินหรือผลประโยชน์ในการแก้ปัญหา ยิ่งหากงานมีปัญหาที่เกิดจากบุคลากร เพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง คุณจะสามารถจัดการได้อย่างเด็ดขาด ทั้งแบบตรงไปตรงมา หรือต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม วันนี้การจัดการและควบคุมงานให้เดินไปตามทางที่ถูกต้อง เป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ การเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะยอมทิ้งรายได้จำนวนมากจากงานประจำ เพื่อออกมาเปิดธุรกิจเป็นของตนเอง ลงทุนเอง และรับความเสี่ยงเอง เพราะเป็นงานที่คุณรักอย่างแท้จริง และอาจจะเบื่อหน่ายกับงานเดิมๆที่ทำมานาน แต่ธุรกิจใหม่ของคุณนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะสร้างรายได้งามๆให้กับคุณในอนาคต วันนี้การเงินไม่ได้ฝืดเคือง แต่ก็ต้องยอมเสียเพื่อที่จะได้มาในภายภาคหน้า ความรักและครอบครัว สิ่งที่ควรระวังในวันนี้คือความหงุดหงิดใจหรือเรื่องสุขภาพจิตของคนในครอบครัวหรือตัวคุณเองที่มักจะทำให้เกิดมีปากเสียงและความไม่เข้าใจกันได้ ในครอบครัวกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้มากเกินไปก็จะสร้างความเครียดให้กับทุกคน วันนี้ควรผ่อนคลายให้มากเพื่อบรรยากาศที่ดีในชีวิตรักค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ เวลามงคล 19:31 น.ถึง 21 น.
คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ความกระตือรือร้นของคุณในการทำงานเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานที่ทำ อาจจะต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่น ฝึกฝนมากกว่าคนอื่น และวันนี้คุณจะโดดเด่นกว่าทุกคนในองค์กร สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมา งานที่เกี่ยวกับการเงินจะเติบโตอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัด การเงิน วันนี้โชคของคุณโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ถูกรางวัล ได้โชคจากการเสี่ยง หรือได้โชคทางการเงินในรูปแบบอื่นอย่างไม่คาดฝัน การเงินที่เคยย่ำแย่จะดีขึ้นอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เตรียมรับเรื่องดีๆไว้เลยนะคะ ความรักและครอบครัว คุณมีภาระในครอบครัวมาก รับผิดชอบทุกอย่าง ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเงยหน้าจากงานที่ทำ จึงมีความห่างเหินเกิดขึ้น ควรหาเวลาอยู่ร่วมกันให้มากขึ้น ส่วนคนโสด คุณรู้สึกเจียมตัว อยากจะพร้อมในด้านฐานะมากกว่านี้ จึงเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่กล้าเข้าไปจีบใคร สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้งานของคุณจะไม่อยู่กับที่ และคุณก็ดูจะกระตือรือร้นในงานเป็นอย่างดี งานที่มีการแข่งขัน คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ คนที่สมัครงานไว้จะได้รับข่าวดี และใครที่วางงานใดไว้ มักจะได้งานสมดังตั้งใจ การเงิน คุณวิตกกังวลกับเรื่องเงินทอง ยิ่งหากมีหนี้สินอยู่ จะปวดหัวเพราะหมุนเงินไม่ทัน เงินที่ลงทุนไปในกิจการใด ก็มักจะติดติดขัดขัด ไม่ให้ผลกำไรเท่าที่ควร หรือขาดทุน ต้องรอไปอีกสักพักจึงจะดีขึ้น ระวังการล้มป่วย ปวดหัว ปวดประสาท ที่เกิดจากความเครียดเรื่องเงินได้ ความรักและครอบครัว คุณจะเหนื่อยหน่าย ปวดหัวจากความซุกซนของบุตรหรือบริวารในครอบครัว ซึ่งคุณต้องคอยตามแก้ปัญหา มีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองจะต้องห่างเหินกันไปจากเหตุผลบางอย่าง คนโสด คุณเอาแต่ใจตัวเองเหมือนเด็กๆ จนผู้อื่นระอา ต้องลดลงมาหน่อยจึงจะดีค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือ จิตวิทยาในการบริหารงาน ยิ่งงานที่เกี่ยวกับบุคคล การให้บริการ หรือทำงานกันเป็นกลุ่ม ยิ่งต้องใส่ใจเป็นพิเศษในด้านสภาพจิตใจและกำลังใจ งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ นักแสดง Organize จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ การเงิน เงินเข้ามาก แต่ก็จ่ายออกมาก หมดเปลืองไปกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ฟุ้งเฟ้อเกินเหตุ มีเกณฑ์จะทำให้เงินขาดมือได้ และระวังจะเสียเงินจากการเล่นการพนัน การมั่วสุมอบายมุข ซึ่งจะเป็นโทษให้กับคุณในอนาคต และระวังการถูกหลอกลวงเงินจากเพศตรงข้ามไว้ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้อาจได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตรอย่างที่คุณรอคอย จะเป็นเด็กมีบุญมาเกิด ครอบครัวมีความสุขสมหวังเป็นอย่างดี คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคู่ที่รอคอย มีฐานะทางสังคมสูง และร่ำรวยอีกด้วย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 19:31 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณทำงานอย่างจริงจังและเชื่อมั่นในตนเอง แต่มักจะต้องลุยเดี่ยว เพราะชอบวางอำนาจ แถมยังรู้สึกว่าใครก็ทำงานได้ไม่ถูกใจ วันนี้จึงต้องเหนื่อย แต่งานก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน มีเกณฑ์จะถูกเชิดเงินหนี ถูกโกง หรือหลอกลวงจากพวก 18 มงกุฎ คุณต้องระมัดระวังให้ดี การเงินไม่สู้จะดีนัก หาเงินยาก และยังต้องระวังคนยักยอก หรือขโมยเข้าบ้าน ป้องกันให้ดีก็จะไม่พบปัญหาดังกล่าวค่ะ ความรักและครอบครัว รักไม่น่าพิสมัยสำหรับคุณในวันนี้ อยากอยู่คนเดียว อยากมีชีวิตที่ง่ายๆ ไม่ต้องรับผิดชอบใคร คนที่โสดอยู่จึงยังคงครองโสดต่อไปอย่างเต็มใจ ส่วนคนมีครอบครัวให้พากันเข้าวัดทำบุญ หรือปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ จะทำให้มีความสงบสุขในครอบครัวมากขึ้นค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณเป็นคนจิตใจดี งานวันนี้จะเป็นการอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเป็นส่วนใหญ่ อาจได้เป็นตัวแทนขององค์กรการกุศล ผู้ที่ประกอบอาชีพนักพยากรณ์ หมอดู งานจะราบรื่นและโดดเด่น การเงิน งานที่ต้องเดินทาง โดยเฉพาะเดินทางไปต่างประเทศ และการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ จะทำกำไรให้คุณเป็นกอบเป็นกำ การเงินคล่องมือดีมากค่ะ ความรักและครอบครัว คุณดูเฉยชากับคนรักไปหน่อยนะคะ มองไม่เห็นคนที่เข้ามาสนใจ หรือทอดสะพานให้คุณเลย ลองกลับมามองดูรอบๆข้างคุณดูสักหน่อย จะพบว่าคุณถูกจับตามองจากคนหลายคนเลยล่ะค่ะ ส่วนครอบครัวเพิ่มความโรแมนติกเข้าไปบ้าง อย่าเอาแต่ทำงานอย่างเดียว สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ